สวัสดีค่ะ เราอยู่กันกับช่องเอี๋ยวลั่นทุ่งนะคะ ชาวแฟนเพจนะคะ ตอนนี้เราก็เดินตามหลังขบวนนะคะ ขบวนช้างนะคะ ช้างมีทั้งหมดรู้สึกจะสิบเชือกนะคะมา นี่ก็ด้านหน้าเราน่าจะมีสี่ห้าเชือกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะนี่เราก็เดินคู่กัน ก็ขบวนนะคะยังอยู่ ด้านหลังเราอีกเยอะ อันนี้เป็นแค่ต้นขบวนนะคะ เป็น ช้างนะคะ มีพ่อเมืองแม่เมืองนะคะ เป็น เป็นผู้นั่งนะคะ อยู่บน บรรยากาศ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้า สรงน้ำโอยทานสงกรานต์ศรีสัชนาลัยนะคะ ก็จะเป็นงาน ประเพณีนะคะ <laughs> นี่ก็จะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นงานประเพณีนะคะ สรงน้ำโอยทานสงกรานต์ศรีสัชนาลัยนะคะ งานสักการะพระยาลิไทยประจำปีสองห้าหกเจ็ด แปดถึงสิบสองเมษายนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ที่ มีคนถามมานะคะว่างานอะไร ก็คือคำตอบค่ะ เพราะว่าเรา จริงๆเราก็ไม่รู้
ธันวาหันหน้าไปธันวา ชิดชิดขวาหน่อยธันวาเข้าไม่ได้
<laughs>
ระวังแยงนะครับระวังมือ โอเคอ่ะ
บนบน
สูงหนึ่งสองสาม
อันนี้กวัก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 ใหญ่เลย อ๋อ นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศกันก่อนนะคะ บรรยากาศด้านหน้า ใช่รอรอทั้งนั้นเลย
ให้เอฟ ซี ดมจักรเลอีกเมื่อกี้นี้
เละใคร อย่า ไม่ใช่ อย่ามั่ว ไปเดี๋ยวต่อไปขบวนก็จะเดินเข้าไปด้านในนะคะ
ไอ้กลับดูกล้องดูกล้อง แกบอกให้ดูกล้องไอ้ก็หมุนไปดูกล้องเออดูเออเห็นแล้วเออ ก็บอกให้ดูกล้อง
บนสูง โอ้หล่อมากเลย ไปเราก็เดินเข้าไปในงานกันนะคะ เอฟ ซี ไปในงาน ก็จะเป็นสงกรานต์เลยค่ะ เหมือนสงกรานต์นะคะ เพราะว่าเขาเล่นสงกรานต์กันประเพณี เดินตามขบวนกันเข้าไป อืม ตอนนี้เราก็เข้ามา ในซุ้มในประตูทางนี้แล้วนะคะ มาดูว่า จะยังไงต่อนะคะ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ พิธีการนะคะ พิธีการของทางนี้จะยังไงต่อนะคะ ต้องรอไปดูนะคะ รอไปดู
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยค่ะท่านจตุพจน์นคราและภรรยาของท่านค่ะ เชือกที่ห้านะคะท่านสวป มาแล้วสารวัตรปราบปรามท่านนี้ท่านประยูนปัญโยนะคะมาคู่กับท่านวีระแนมณี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยค่ะ ใส่เสื้อลายดอกมาคู่กันทั้งคู่นี้นะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่จันท่านณรงค์ธุรีนะคะมากับท่านกำนันมากับท่านธวัชชัยสายวงศ์สวัสดีค่ะ
น่าจะเป็นราชการที่หนึ่งอนุสาวรีย์
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาร ค่ะ
ครับ
ขอความ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ช่วงที่แห่นะคะ
อ๋อ
ต้องเพลงรักสุดท้าย
ครับ
เป็นเมืองคนดีที่ศาสนาลัย ทุกทิศทั่วไทย เชิญไปเที่ยวกันน้องพี่ เพื่อเรือพระร่วง น้องทองสมดังทุกที เรือ
วงไอ ในส่วนของวงกลองยาว
โอ้ยสวยงามมากนะคะ
พ่อคุณรามมหาราชานี่ไงเพลงเนี้ยเทิดเหนือฟ้า
เออ
เกิดก้องเกลียงไกล
เพลงเพลงสาวโขทัยใช่ไหม
เป็นตำนานสร้างภาษาไทย
อืม
ยิ่งใหญ่
นี่
ชั่วลูกหลานเนี่ยร้องจบได้นะขอบอก
อ๋อเอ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 อ
นี่แหละนี่แหละประวัติที่ว่าทำไมถึงมีสรงน้ำโอยทาน
เราก็มาเก็บภาพกันนะคะเก็บภาพบรรยากาศกันเนาะ น้องมาพระบรม
พอเงียบๆนี่คืออะไร
เพราะว่า
พระมหา
ถ่าย
ถ่ายรูป
ธรรมราชาที่
รูป
เพราะว่าจากหลักศิลาจารึกนี่เองค่ะแล้วก็มาจัดงานส่งน้ำโอยทานขึ้นตั้งแต่ปี
หนึ่งนะคะพระยาลิไทย
สองพันห้าร้อยสี่สิบหกจ้ะเธอใช
สี่สิบหก ตั้งแต่สี่สิบหกมาเรายังไม่
่ อยู่ไหนอยู่ไหนกัน
ยังอยู่ในพื้นที่ของในการเรียนอยู่เลยผมอะ
ห้าหก ห้าหกหกหกยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
ยี่สิบเอ็ดปี
ที่จัดงานส่งน้ำโอยทานสงกรานต์ศรีสัชนาลัยนะคะยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
ครับ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ยังไม่จบการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีเลยครับ
ค่ะ
แต่ก็พอจบมาปุ๊บมีโอกาสมาร่วมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เป็นต้นมานะครับ
เมื่อปล่อยปลาเสร็จแล้วนะคะจะมาส่งน้ำพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองนั่นคือพระร่วงพระลือ
ครับ
แล้วก็ส่งน้ำพระส่งน้ำพระสงฆ์ค่ะ
โอ
วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระสงฆ์วัดเชิงคีรีจำนวนเก้ารูปด้วยกันนะคะส่งน้ำพระสงฆ์แล้วก็จะเป็นการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุในชุมชนจำนวนเก้าสิบห้าท่านด้วยกัน
้ โอ้โห
ค่ะ เสร็จแล้วก็เชิญท่านผู้มีเกียรตินะคะร่วมรับประทานอาหารเย็นหน้าเวทีค่ะ
หน้าเวทีด้วยกันนะครับ
ค่ะขบวนแรกนะคะอยู่บริเวณใกล้กับประลัมพิธีแล้วส่วนขบวนสุดท้ายออกจากโรงเรียนเทศบาลเมืองศรีสัชนาลัยหนองช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ
ครับหลังจากขบวนของเราเสร็จสิ้นครบสิบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะไปรวมกลุ่มกันบริเวณ
น่ารักมากนะคะน้องช้างน่ารัก
หน้าลานอนุสาวรีย์พระยาลิไทย
ค่ะ
มากอ่ะ
จากนั้นก็จะประกอบพิธีเปิดงานนะครับอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับ
อันนี้ก็เอาบรรยากาศนะคะแห่เข้ามาถึงด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็น สงกรานต์ เอ่อประเพณีสรงน้ำโอยทานนะคะ หรือสงกรานต์ศรีสัชนาลัยนะคะ
ซึ่งในส่วนนี้ขบวนของเรานั้นนะครับจะนำด้วยขบวนป้ายชื่องานของเราคืองานประเพณีสรงน้ำอวยทาน
งานสักการะพระยาลิไทยประจำปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ ก็เป็นอันว่านี่ขบวน
สงกรานต์ศรีสัชนาลัยและสักการะพระยาลิไทย
ขบวนน้องช้างก็เข้ามาถึงเรียบร้อย
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
นี่ ชาวบ้านก็มาเก็บภาพอ่ะโอเคค่ะเอฟ
จริงๆด้วยพี่แหม่ม
ซี คลิปนี้ก็
ค่ะ
ผมขออนุญาตข้ามไปหาแต่วงเลย
แต่วง นั่นไง ก็บอกแล้วแต่วงขวัญใจหมอนสูงอ่ะ
ไม่มีอะไรมากนะคะ
บอกแล้ว
รู้สึกว่าอยากอยากข้ามไปหาจุดนั้นเลย
สนุกน้องน้องน้องมังคลาเขาก็สนุกสนาน
ก็
ครับด้วยความเป็น
แล้ว
คลิปนี้
ไทย
ค่ะแล้วของพี่ก็จะมีนางรำจงกระบวน
ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
จงกระเบนสีแดงเห็น
จงกระเบน